ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เนื่องในวาระ ดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 นี้ อาตมาภาพ ขออำนวยพรให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ นับถือพระพุทธศาสนาก็ดี หรือต่างศาสนาก็ดี ให้ ได้รับพรคือสิ่งที่ เป็นมงคลแก่ชีวิต ตามหลักพระพุทธศาสนาที่บอกว่า อาเสวนาจบารานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะบูชนียานัง เอตมังกะละมุตตมัง ผู้ที่ต้องการความสุขความเจริญ ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ต้องดำเนินตามหลัก แห่งพระพุทธศาสนาที่บอกว่า อาเสวนา ไม่คบคนพาล ลักษณะคนพาลเป็นเช่นไร คนพาลหนึ่ง คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว นี่คือลักษณะคนพาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่คบคนพาล หลักการที่สอง ปัณฑิตานันจะเสวนาคบบัณฑิต บัณฑิตคือผู้ที่คิดดี พูดดี ทำดี และประการที่สาม ปูชาจะปูชนียานัง บูชาบุคคลผู้ควรบูชา บุคคลผู้ควรบูชาในทางพระพุทธศาสนา มีใครบ้าง บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า บูชา องค์พระราชามหากษัตริย์ บูชา มารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เรียกว่าบุคคลผู้ควรบูชา เมื่อสาธุชนพี่น้องทุกๆท่านทุกคนหรือพุทธศาสนิกชน คบ ไม่คบคนพาล คบบัณฑิต บูชาบุคคลผู้ควรบูชา ก็จะถือว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตที่ท่าน ทั้งหลายได้ฟังว่าอเสวนาจะบารานังปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกะละมุตตมัง เพราะนั้น ในปีพุทธศักราช 2568 ที่จะถึงนี้ขอสาธุชนทุกท่าน จงดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เป็นมงคลที่อาตมาภาพได้กล่าวเหล่านั้นขอความสุข ความเจริญจงมีแก่สาธุชนทุกท่านขอสาธุชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละจงทุกท่านเทอญ